วันนี้พามาชมสถานการณ์ฝนตกวันนี้ครับ ตอนนี้อยู่ซอยฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชม ตกแรงมาก โอ้น้ำท่วมหมดเลยเนี่ย น้ำท่วม โอ้โห ดู ตกแรงจริงๆครับท่านผู้ชมแรงมากๆเลย ตอนนี้ถนนท่วมแล้วเกือบ ท่วมน่าน่าจะครึ่งแข้งแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย ท่วมหลังตีแล้วนะ โอ้แรงมาก สถานการณ์ล่าสุดวันนี้ที่ ตำบลท้ายบ้านนะครับสมุทรปราการอำเภอเมืองนะครับ ฝนตกแรงมาก ดูดิฟ้ามืดมาไม่หายเลย ดู แรงจริงๆครับวันนี้รายงานล่าสุดจาก ท้ายบ้าน ใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ฝนตกแรงจริงๆครับท่านผู้ชมตอนนี้ตกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว หนักมาก มีเสียงฟ้าร้องด้วย โอ้ นี่ท่วมลึกนะ ดูเนี่ย น้ำเยอะมาก ตกแรงและตกหนักมากครับท่านผู้ชม หวังว่าคงจะหยุดไวๆนี้นะถ้าไม่หยุดเร็วๆนี้คือท่วมแน่เลยเนี่ย ดังนั้นดูท่อระบายน้ำทิ้งอ่ะตรงใต้เหล็กนั่นน่ะมันไม่ไหลแล้ว มันไหลไม่ทันแล้ว ดูสิ ยังมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมยังมาเรื่อยๆ โอ้ แต่อากาศเย็นฉ่ำเย็นสบายดีมากเลยครับท่านผู้ชมแต่สถานการณ์น้ำมันจะอยู่แค่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าตกหนักกว่านี้คงจะท่วมขึ้นมาข้างบนนี่นี่ ถ้าเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวจะรายงานไปให้ทราบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ขอหยุดรายงานเพียงเท่านี้ก่อนครับ